こんにちは มิกจินですสวัสดีค่ะมิกจินค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวสกินแคร์แบรนด์ไทยที่ใช้ดีแล้วก็มาดังที่ญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือแบรนด์แมเมกุนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะคะ แบรนด์แมเมกุเนี่ยเป็นแบรนด์สัญชาติไทยที่ผลิตที่ญี่ปุ่น แล้วก็ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีขายทั้งที่ Thai แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนคนญี่ปุ่นเราเองเนี่ยก็ชอบใช้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ request ให้เราเนี่ยทำคลิปรีวิวออกมานะคะ วันนี้เราก็เลยถือโอกาสทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆทั้งคน Thai แล้วก็คนญี่ปุ่นชมกันเลยนะคะ จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามาพูดถึงแบรนด์แมเมกุนะคะ เราเคยพูดถึงไปในคลิป favorite สองคลิปด้วยกันช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถไปย้อนชมกันได้ค่ะ ซึ่งเหตุผลที่เรารู้สึกสนใจแบรนด์นี้แล้วก็อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักกันเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ไทยนะคะ ที่มีการผลิตที่ญี่ปุ่น แล้วก็ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนผสมจากญี่ปุ่นเช่นกันค่ะ คือจะเป็นแบรนด์กึ่งๆลูกครึ่งญี่ปุ่นนิดนึงเนาะเหมือนกับเราเลย <laughs> แล้วก็เขาเนี่ยมีส่วนผสมที่อ่อนโยนมากๆด้วยนะคะ คือไม่ใส่พวกแอลกอฮอล์ พาราเบน เอส แอล เอส แล้วก็ mineral oil รวมไปถึงไทโคซาน แล้วก็ไม่ใส่สีด้วยค่ะ คือจะไม่ใส่สารที่แบบก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยค่อนข้างแบบใส่ใจลูกค้า แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะว่า packaging ต่างๆของเขาเนี่ยก็คือใช้หมึกที่แบบว่าย่อยสลายได้ง่าย รวมไปถึงกล่องเขาเองเนี่ยก็เป็นกล่องที่สามารถรีไซเคิลได้ รวมไปถึงเป็น cruelty free ด้วยนะคะ คือไม่ทดลองกับสัตว์ แล้วก็ไม่ใช้ส่วนผสมจากสัตว์ด้วยค่ะ คือทั้งคอนเซปต์แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างดีมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เลยอยากจะสนับสนุนแบรนด์ไทยให้ทุกคนรู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เกริ่นกันมายาวแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำกันดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ซึ่งเราก็ได้ลองใช้ครบหมดทุกตัวที่เขามีในตอนนี้แล้วนะคะ ก็จะมาสรุปผลให้ฟังกันว่าผลการใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆได้นะคะสำหรับตัวแรกก็จะได้แก่ตัว Hot Cleansing Gel ตัวนี้ค่ะสำหรับตัวนี้ก็ตามชื่อเลยนะคะ คือจะเป็น cleansing แบบเนื้อเจลค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็น cleansing เนื้อเจลธรรมดานะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น hot cleansing ก็คือตอนที่นวดบนหน้าจะรู้สึกอุ่นๆขึ้นค่ะ ซึ่งความอุ่นนี้เนี่ยจะช่วยทำให้สิ่งสกปรกหรือว่าสิ่งที่อุดตันในผิวที่มันแข็งตัวอยู่เนี่ยอ่อนตัวลงแล้วก็หลุดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่นวดด้วยความที่มันอุ่นใช่ไหมคะ ก็เลยจะให้ feel แบบสปาด้วยค่ะสำหรับหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น cleansing ลบเมคอัพนะคะ ก็คือจะใช้ในขั้นตอนแรกสุดสำหรับคนที่แต่งหน้าค่ะ โดยวิธีใช้เนี่ยก็คือให้เพื่อนเทลงบนมือที่บอกว่าแห้งนะคะ แล้วก็นำมานวดบนหน้าเบาๆนะคะ ซึ่งพอนวดไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเนื้อเจลมันก็จะอุ่นขึ้นเองโดยธรรมชาติค่ะ ซึ่งตอนนี้แหละค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกฟิน มากๆเลยนะคะ ก็นวดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก่อน ให้พวกสิ่งสกปรกหรือว่าพวกคราบเมคอัพเนี่ยมันหลุดออกมานะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคนที่ต่อขนตาก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวบริเวณตาเราจะใช้ eye remover แยกอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าปกติเราจะใช้มาสคาร่าที่มันกันน้ำนะคะ ซึ่งถ้าแบบว่ากว่าจะถูหมดเนี่ยมันต้องใช้เวลาเราก็เลยจะใช้ eye remover แยกดีกว่านะคะ ปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็น cleansing ตัวไหนเราก็จะใช้ eye remover แยกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่บอกว่าปกติไม่ค่อยแต่งตาอะไรเงี้ยแต่งตาน้อยเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ทั้งหน้าก็ได้เช่นกันค่ะให้สรุปจุดที่ชอบของตัวนี้เลยก็คือชอบที่มันอุ่นขึ้นตอนที่นวดบนหน้านะคะ ซึ่งความอุ่นนี้เนี่ยช่วยทำความสะอาดทั้งเมคอัพแล้วก็สิ่งอุดตันในผิวเลยนะคะ คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงไหนที่มันมีสิ่งอุดตันหรือว่าพวกสิวเสี้ยอะไรเงี้ยผิวบริเวณนั้นเนี่ยมันจะแข็งๆนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะจมูกอะไรเงี้ยจับก็คือจะรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยมันแข็งๆเพราะมีสิวอุดตันอยู่นะคะ ซึ่งพอใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าผิวบริเวณจมูกเนี่ยคือมันนิ่มขึ้นนะคะ คือสิ่งอุดตันต่างๆเนี่ยก็คือหลุดออกไปจริงๆ แต่ว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องนิดนึงนะคะ ซึ่งเราชอบจุดนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เราชอบตรงที่เขาเนี่ยมีสารบำรุงใส่มาให้ด้วยมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรำข้าวญี่ปุ่นหรือว่าบ๊วยญี่ปุ่นหรือว่าสารสกัดจากดอกซากุระเป็นต้นค่ะ ก็คือมีแต่ส่วนผสมดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจลองเช็คดูได้ค่ะค่ะ ต่อไปมากันที่เจลล้างหน้าตัวนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มีจุดเด่นตรงที่เป็นเจลล้างหน้าที่ไม่มีฟองนะคะ ก็คือสามารถล้างหน้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องตีฟองก่อนค่ะ ซึ่งตอนที่นวดบนหน้าเนี่ยก็จะรู้สึก fresh แล้วก็รู้สึกเย็นๆนิดนึงที่หน้านะคะ เพราะว่าเขาได้มีส่วนผสมจากส้มยูสุจากจังหวัดโคจิญี่ปุ่น แล้วก็มีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์ด้วยค่ะนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมจากเซรามายที่ช่วยทำให้เกราะป้องกันผิวแข็งแรง แล้วก็ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นของผิวได้ด้วยนะคะรวมไปถึงมีส่วนผสมจากว่านหางจระเข้แล้วก็โปรตีนจากนมที่ช่วยลดความระคายเคือง แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มหลังใช้ด้วยค่ะในส่วนของความรู้สึกหลังใช้นะคะ ตัวนี้เราชอบใช้ในช่วงเช้ามากๆเลยค่ะ เพราะมันรู้สึก fresh มากๆเลย แล้วก็ส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบกลิ่นส้มยูสุอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยชอบกลิ่นของตัวนี้มากๆเลยค่ะ บอกตามตรงว่าตอนแรกเราไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ เพราะปกติเราจะใช้โฟมล้างหน้าที่มันมีฟองนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีฟอง ช่วงแรกๆเราก็จะแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังล้างเสร็จเนี่ยก็คือหน้าไม่แห้งตึงนะคะ คือมีความชุ่มชื้นหลงเหลืออยู่ คือเขาจะไม่ล้างพวกไขมันที่มันดีต่อหน้าเนี่ยออกไปด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลย ก็ตัวนี้เนี่ยเราใช้หมดไปหลอดนึงเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจเก่าก็คือใช้หมดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ ซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ตั้งใจว่าจะใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปมากันที่ฟองน้ำขัดผิวหน้าจากบุกแท้ธรรมชาติตัวนี้กันบ้างค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นฟองน้ำที่ทำมาจากบุกธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเพื่อนนึกไม่ออกเนี่ยตัวบุกก็คือตัวที่เรากินกันแบบนิ่มๆคอนยากุนะคะ ก็คืออันเดียวกันเลยค่ะ ซึ่งคอนยากุหรือว่าตัวบุกนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ทำความสะอาดผิวเด็กทารกมาตั้งแต่สมัยเอโดะแล้วนะคะ ก็เลยมีความอ่อนโยนมากๆค่ะซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นบุกแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ คือแข็งมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยต้องผสมกับน้ำอุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ตอนที่ผสมเนี่ยก็นวดตัวบุกนิดนึงนะคะ มันก็จะพองตัวขึ้นแล้วก็เปลี่ยนกลายเป็นบุกที่แบบว่านุ่มแบบนี้เลยนะคะ พอนุ่มแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ค่อยใช้นำมานวดหน้านะคะ ต้องผสมน้ำก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะแข็งมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพอผสมน้ำแล้วเนี่ยแล้วพอมันกลายตัวกลายเป็นฟองน้ำนุ่มๆแล้วเนี่ยก็คือนุ่มมากๆไม่บาดผิวเลยค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะที่แบบปกติไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยนะคะ สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยนำมาล้างหน้าตัวเดียวได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้โฟมก็ได้ค่ะ คือนวดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกจากหน้าได้นะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนด้วยค่ะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ยก็คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวถูหน้าแล้วก็แบบล้างหน้าได้เลย ไม่ต้องใช้โฟมก็ได้นะคะ แต่ว่าแน่นอนว่านะคะที่แต่งหน้าเนี่ยก็ต้องใช้ cleansing ลบเมคอัพก่อน แล้วก็ใช้โฟมล้างจะดีกว่านะคะ แล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้มาเสริมในการแบบนวดหน้าตอนล้างนะคะ ส่วนตัวจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ทุกวันนะคะ ก็จะใช้ประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะนำมาช่วยผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วออกไปนะคะ ซึ่งมันนิ่มมากจริงๆนะคะ แบบนุ่มมากๆเลยฟินตอนที่แบบใช้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เราจะมาใช้ตรงบริเวณจมูกด้วยนะคะ แบบช่วงไหนที่รู้สึกว่าสิวเสี้ยนอะไรเงี้ยแบบจมูกเริ่มผิวเริ่มแข็งๆอะไรเงี้ยเราก็จะใช้คู่กับตัว Hot Cleansing เมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือจะนวดตอนที่ลบเมคอัพแล้วก็ตอนล้างหน้าก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยมานวดเบาๆบริเวณจมูกนะคะ ก็จะรู้สึกเลยว่าสิวเสี้ยนเนี่ยมันหลุดออกไปแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องก็เป็นคู่ที่แบบว่าใช้คู่กันแล้วเนี่ยพวกสิวเสี้ยนสิวอุดตันเนี่ยก็คือดีขึ้นค่ะแต่ว่าน้องบุกตัวนี้นะคะก็มีข้อระวังเช่นกันนะคะ ก็คือด้วยความที่เขาเป็นบุกแท้ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือไม่ใส่สารเคมีไม่ใส่อะไรมาเลย เพราะว่าเป็นบุกแท้ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เพื่อนใช้เสร็จแล้วเพื่อนจะไม่จะต้องล้างให้สะอาด แล้วก็นำไปตากในที่แห้งหรือว่าอากาศถ่ายเทนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราขึ้นนะคะ ก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเมื่อใช้ครบประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยก็ควรซื้อเปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าสภาพน้องบุกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์เท่ากับตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนะคะ ก็ควรซื้อเปลี่ยนเมื่อครบประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ก็ถ้าสนใจไงลองเช็คดูได้นะคะ เป็นฟองน้ำจากบุกธรรมชาติที่แนะนำมากๆค่ะค่ะ ต่อไปมากันที่รสชาติน้ำตบตัวนี้กันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็มีสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากใบชิโซะที่ช่วยเรื่องของการลดการระคายเคือง แล้วก็ช่วยฆ่าแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะหวังผลในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงได้ค่ะแล้วก็จะมีส่วนผสมจากวิตามิน บี สาม หรือว่าไนอาซินาไมด์ด้วยนะคะ ซึ่งจะหวังผลในเรื่องของความกระจ่างใส แล้วก็ช่วยเรื่องของการกระชับรูขุมขน แล้วก็เป็น anti aging ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมของ hyaluronic acid ที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้รวมไปถึง ceramide ด้วยค่ะ ส่วนตัวเราก็ใช้หมดไปขวดนึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งขวดนี้จะเป็นแพ็กเกจเก่าค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความรู้สึกหลังใช้ของเราเลยก็คือพวกรอยใหม่ๆ รอยสิวที่แบบเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยเราใช้อะรู้สึกว่ามันจางลงเร็วนะคะ หลังจากใช้ตัวนี้ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเห็นผลในเรื่องนี้อยู่ค่ะแล้วก็ในส่วนของความชุ่มชื้นเองก็รู้สึกได้เช่นกันว่าผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นดีนะคะคือเป็นโลชั่นน้ำตบที่แบบว่าหยิบใช้ได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่า feel การใช้ดีนะคะ คือมีความชุ่มชื้นแต่ว่าไม่หนักผิวอ๋อแล้วก็ตัวนี้เขาใส่ niacinamide มาระดับต้นๆของส่วนผสมเลยนะคะ ซึ่งจุดนี้นะก็เป็นจุดที่เราชอบเช่นกันค่ะ แล้วก็ต่อไปมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะได้แก่ลิปครีมตัวนี้ค่ะสำหรับตัวนี้เราก็สนใจอยากซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ทางแบรนด์เปิดเผยข้อมูลใหม่ๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะเขาเป็นลิปออร์แกนิกนะคะ คือมีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราได้มาเราก็มาลองดูส่วนผสมข้างหลังเขานะคะ แล้วก็พบว่าเขาใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติจริงๆค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมมาแบบไม่กี่ตัวเท่านั้นเองค่ะ คือใส่มาแต่สามบำรุงสำคัญเลยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของ Tsubaki oil ซึ่งเป็น oil ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีส่วนผสมจาก castor bean oil ที่ช่วยเรื่องการลดความหมองคล้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมจาก clary sage oil หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ woman oil นะคะ เพราะว่ามักจะถูกนำไปใช้ตอนที่แบบว่าผู้หญิงเราเนี่ยปวดประจำเดือนหรือว่าปวดหัวจากไมเกรนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่ากลิ่นของ clary sage oil เนี่ยคือมันจะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราคิดว่าจริงมากๆเลยค่ะ คือเราเนี่ยทาลิปตัวนี้ก่อนนอนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นมันทำให้รู้สึกแบบผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ก็เลยค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลยค่ะ แต่ว่าเนื้อไม่หนักก็คิดว่าใครที่เป็นสายออร์แกนิกน่าจะถูกใจค่ะ ค่ะก็ได้รีวิวกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับสกินแคร์จากแบรนด์แมร์เมกุค่ะ ก็ถ้าสนใจยังไงเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีขายที่ร้าน Beautrium นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทางออนไลน์เนี่ยก็จะมีขายที่ Shopee แล้วก็ Lazada เป็นต้นนะคะ ส่วนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีขายทางร้านออนไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเปิดอ่านกันดูได้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังสนใจกันอยู่นะคะในเรื่องของสกินแคร์เนี่ยเราคิดว่าสภาพผิวของคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมพิจารณากันก่อนซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย